คนที่มี อี คิว สูงมาก ไม่ใช่คนที่เก่งแค่การควบคุมอารมณ์ตัวเอง แต่พวกเขายังสามารถเข้าใจความรู้สึกของคนอื่น และรู้ว่าจะจัดการกับสถานการณ์รอบตัวอย่างไรให้เกิดผลดีที่สุด บางครั้งเรามองว่า อี คิว คือการอดทน อดกลั้น แต่ความจริงแล้วมันเป็นเรื่องของความฉลาดทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก คนที่มี อี คิว สูง จะไม่ปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล แต่พวกเขาจะใช้เหตุผลอยู่เหนืออารมณ์ ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่รู้สึกโกรธ แต่พวกเขารู้ว่าความโกรธนั้นไม่จำเป็นต้องถูกแสดงออกทันที เพราะการตอบโต้ด้วยอารมณ์ที่รุนแรง ไม่ได้ทำให้ปัญหาหมดไป ตรงกันข้ามมันอาจทำให้เรื่องเลวร้ายกว่าเดิม ลองสังเกตคนที่มี อี คิว สูง พวกเขามักจะเป็นผู้ฟังที่ดี ไม่ใช่แค่รอฟังเพื่อตอบกลับ แต่ฟังเพื่อเข้าใจว่าคนตรงหน้ากำลังรู้สึกอย่างไร พวกเขาเข้าใจว่าคำพูดสามารถสร้างหรือทำลายคนได้ ดังนั้นจึงเลือกใช้คำพูดอย่างระมัดระวัง ไม่พูดเพียงเพราะต้องการให้ตัวเองดูดี แต่พูดเพื่อให้สถานการณ์ดีขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนที่มี อี คิว สูงแตกต่างจากคนทั่วไป คือพวกเขาไม่ยึดติดกับความผิดพลาดของตัวเอง พวกเขายอมรับว่า ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แต่ทุกข้อผิดพลาดคือบทเรียนที่มีค่า พวกเขาไม่ปล่อยให้ความผิดพลาดทำลายความมั่นใจของตัวเอง แต่ใช้มันเป็นเชื้อเพลิงในการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น บางคนคิดว่าคนที่มี อี คิว สูงต้องเป็นคนใจเย็นเสมอ แต่ความจริงคือพวกเขารู้ว่าเมื่อไรควรสงบ และเมื่อไรควรลุกขึ้นปกป้องตัวเอง พวกเขาไม่ใช่คนที่ยอมให้ใครมาเหยียบย่ำง่ายๆ แต่เลือกต่อสู้ในเวลาที่สมควร และรู้ว่าการใช้พลังไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็น คือการเสียพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์ คุณอาจจะเคยเห็นคนที่ไม่ว่าเจอปัญหาอะไร พวกเขาก็ยังคงนิ่งและรับมือกับมันได้อย่างสุขุม พวกเขาไม่ใช่คนที่ไม่รู้สึกอะไรเลย แต่พวกเขารู้จักจัดการอารมณ์ของตัวเองได้ดี เพราะเข้าใจว่าทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้น เป็นเพียงแค่สัญญาณที่บอกให้เรารู้ว่า อะไรคือสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญ ไม่ใช่สิ่งที่ควบคุมชีวิตเรา คนที่มี อี คิว สูง มักจะไม่ใช้ชีวิตโดยปล่อยให้ความรู้สึกนำทางไปทุกอย่าง พวกเขาเข้าใจว่าความรู้สึกเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิต แต่ไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต พวกเขาไม่ปล่อยให้ความกลัวฉุดรั้งพวกเขาไว้ และไม่ให้ความโกรธทำให้ตัดสินใจพลาด ลองสังเกตคนที่มี อี คิว สูง พวกเขามักจะสงบแม้อยู่ในสถานการณ์ที่กดดัน เพราะพวกเขารู้ว่าไม่มีอะไรได้มาจากการตื่นตระหนก คนอื่นอาจจะลนลานหรือตัดสินใจด้วยอารมณ์ แต่พวกเขากลับเลือกที่จะมองปัญหาด้วยสายตาที่เป็นกลาง และมองหาทางออกที่ดีที่สุด บางคนอาจคิดว่าการมี อี คิว สูงคือการต้องเข้ากับทุกคนได้ แต่ความจริงแล้วคนที่มี อี คิว สูง รู้ว่าใครบ้างที่ควรอยู่ในชีวิต พวกเขาไม่พยายามเอาใจทุกคน แต่เลือกอยู่กับคนที่ให้พลังงานดีๆ พวกเขารู้ว่าการใช้เวลาอยู่กับคนที่ดึงพลังของเราลง เป็นเรื่องที่ไม่คุ้มค่า อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้คนที่มี อี คิว สูงโดดเด่น คือพวกเขาไม่มัวแต่โทษคนอื่น พวกเขารู้ว่าการโยนความผิดให้คนอื่น ไม่ได้ทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น แต่การรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองทำ ต่างหากที่ทำให้พวกเขาเติบโตขึ้น ถ้าคุณเคยเจอคนที่มี อี คิว สูงจริงๆ คุณจะรู้สึกได้ว่าพวกเขามีพลังบางอย่าง ที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกสงบ พวกเขาไม่ใช่คนที่เสียงดังที่สุดในห้อง แต่เป็นคนที่ทำให้คนอื่นอยากฟังมากที่สุด เพราะพวกเขารู้ว่า บางครั้งการเงียบ ให้พลังมากกว่าการพูดเสียอีก คนที่มี อี คิว สูง รู้ว่าอารมณ์ของตัวเองส่งผลต่อคนรอบข้าง พวกเขาไม่ใช่คนที่ระเบิดอารมณ์ใส่ใคร เพียงเพราะตัวเองกำลังเครียด พวกเขาเข้าใจว่าการควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ คือหนึ่งในพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ บางครั้งคุณอาจเห็นคนที่มี อี คิว สูง ยิ้มแม้ว่าข้างในจะเจอเรื่องหนักหนา ไม่ใช่เพราะพวกเขาเสแสร้ง แต่เพราะพวกเขารู้ว่า พลังงานที่พวกเขาส่งออกไป จะกลับมาหาตัวเองเสมอ พวกเขาไม่ใช่คนที่เอาแต่คิดว่าทำไมเรื่องแย่ๆถึงเกิดขึ้นกับฉัน แต่พวกเขาจะถามตัวเองว่า ฉันจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้าง พวกเขารู้ว่าชีวิตไม่ได้มีแต่วันที่สดใส แต่ทุกวันที่ยากลำบาก คือโอกาสที่จะทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น อีกสิ่งที่แตกต่างระหว่างคนที่มี อี คิว สูงกับคนทั่วไป คือพวกเขาไม่มองว่าการขอโทษเป็นเรื่องเสียหน้า พวกเขาเข้าใจว่าการยอมรับผิด เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ไม่ใช่ความอ่อนแอ พวกเขาไม่กลัวที่จะพูดว่าฉันผิดเอง ถ้านั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง พวกเขาไม่ปล่อยให้อีโก้ของตัวเอง ทำลายความสัมพันธ์ดีๆที่มีอยู่ บางคนอาจคิดว่า คนที่มี อี คิว สูงต้องเป็นคนใจดีตลอดเวลา แต่ความจริงคือ พวกเขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรเข้มแข็ง พวกเขาไม่ปล่อยให้ใครมาปั่นหัวง่ายๆ พวกเขาให้อภัยได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะให้โอกาสคนเดิม ทำร้ายพวกเขาซ้ำๆ พวกเขาเข้าใจว่า บางครั้งการเดินออกมา คือทางออกที่ดีที่สุด และบางครั้ง การไม่ตอบโต้ ก็คือคำตอบที่ทรงพลังที่สุด คนที่มี อี คิว สูง รู้ว่าการควบคุมอารมณ์ตัวเอง ไม่ได้หมายความว่าต้องเก็บทุกอย่างไว้ข้างใน แต่หมายถึงการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรปล่อย และเมื่อไหร่ควรอดทน พวกเขาไม่ปล่อยให้ความโกรธ เป็นตัวกำหนดการกระทำของตัวเอง แต่พวกเขาก็ไม่ใช่คนที่เก็บทุกอย่างไว้จนระเบิดออกมา พวกเขาหาทางระบายอารมณ์ในแบบที่สร้างสรรค์ เช่นการออกกำลังกายการเขียนไดอารี่ หรือการใช้เวลาทำสิ่งที่รัก พวกเขาไม่ให้ความสำคัญกับคำพูดของคนที่ไม่รู้จักตัวตนของพวกเขาจริงๆ เพราะพวกเขารู้ว่า ไม่มีใครสามารถควบคุมคำพูดของคนอื่นได้ แต่เราสามารถควบคุมวิธีที่เราตอบสนองต่อคำพูดเหล่านั้นได้ พวกเขาไม่ใช่คนที่ปล่อยให้คำวิจารณ์มาทำร้ายตัวเอง แต่เลือกที่จะใช้มันเป็นข้อมูลในการพัฒนาตัวเอง พวกเขาแยกแยะได้ว่า อะไรคือคำติที่ควรรับฟัง และอะไรคือเสียงรบกวนที่ไม่มีประโยชน์ อีกสิ่งที่พวกเขาทำได้ดี คือการให้อภัย แต่การให้อภัยของพวกเขาไม่ได้หมายถึงการลืม หรือการยอมให้คนที่เคยทำร้ายพวกเขากลับมาทำแบบเดิมได้อีก พวกเขาให้อภัย เพราะพวกเขารู้ว่า การแบกความโกรธไว้ มีแต่จะทำร้ายตัวเอง พวกเขาเลือกที่จะปล่อยมือจากสิ่งที่ทำให้พวกเขาเจ็บปวด และใช้พลังของตัวเอง ไปกับสิ่งที่ทำให้ชีวิตก้าวไปข้างหน้า บางครั้งคุณอาจเห็นพวกเขาเงียบ ในขณะที่คนอื่นกำลังโต้เถียงกันอย่างดุเดือด ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่กล้าพูด แต่เพราะพวกเขารู้ว่า บางครั้งการเงียบก็มีพลังมากกว่าการโต้ตอบเสียอีก พวกเขารู้ว่า เราไม่จำเป็นต้องตอบโต้ทุกอย่าง และเราไม่จำเป็นต้องชนะทุกครั้ง เพราะบางครั้ง การก้าวออกจากความขัดแย้ง ก็คือชัยชนะที่แท้จริง คนที่มี อี คิว สูง เข้าใจว่าความสงบของจิตใจ มีค่ามากกว่าการเอาชนะในการโต้เถียง พวกเขาไม่เสียเวลาไปกับการพยายามเปลี่ยนความคิดของคนที่ไม่ยอมฟัง พวกเขารู้ว่า พลังงานของตัวเองมีค่าเกินกว่าที่จะใช้ไปกับเรื่องที่ไม่มีประโยชน์ พวกเขาเลือกที่จะให้ความสำคัญกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ และปล่อยวางสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของตัวเอง บางครั้งคุณอาจเห็นพวกเขาเดินออกจากสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยพลังลบ ไม่ใช่เพราะพวกเขาอ่อนแอ แต่เพราะพวกเขาเข้มแข็งพอที่จะไม่ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับพลังงานที่ทำร้ายจิตใจ พวกเขาไม่ใช่คนที่สะสมความโกรธ พวกเขาเข้าใจว่าอารมณ์เชิงลบ ถ้าไม่ได้รับการจัดการที่ดี มันสามารถกัดกินพลังงานภายในจนหมดสิ้น พวกเขารู้ว่าความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่น แต่ขึ้นอยู่กับวิธีที่พวกเขามองโลก พวกเขาเลือกที่จะโฟกัสไปที่สิ่งที่ดี แม้ในวันที่เลวร้ายที่สุด และที่สำคัญ พวกเขาไม่ให้คุณค่ากับคำพูดของคนที่ไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของพวกเขา พวกเขาไม่ปล่อยให้คำวิจารณ์ที่ไม่มีเหตุผล มาทำให้พวกเขาสงสัยในคุณค่าของตัวเอง พวกเขารู้ว่าทุกคนมีสิทธิ์คิดในแบบของตัวเอง แต่พวกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ให้ความสนใจ พวกเขาเลือกความสงบมากกว่าการเอาชนะในเรื่องที่ไม่มีความหมาย เพราะพวกเขารู้ว่าชัยชนะที่แท้จริง ไม่ใช่การเอาชนะคนอื่น แต่คือการเอาชนะตัวเอง คนที่มี อี คิว สูง ไม่ใช้ชีวิตเพื่อทำให้ทุกคนพอใจ พวกเขารู้ว่าไม่มีทางทำให้ทุกคนชอบพวกเขาได้ และพวกเขาก็ไม่ได้ต้องการสิ่งนั้น พวกเขาให้ความสำคัญกับคุณค่าภายใน มากกว่าการรอให้คนอื่นมายืนยันคุณค่าของพวกเขา พวกเขาไม่ต้องการให้ใครมาบอกว่าพวกเขาดีพอ เพราะพวกเขารู้ตัวเองดีอยู่แล้วว่ามีค่าแค่ไหน พวกเขาไม่พยายามเป็นที่รักของทุกคน แต่พวกเขาเลือกที่จะเป็นตัวเอง และอยู่กับคนที่เห็นคุณค่าของพวกเขาจริงๆ พวกเขาไม่เสียเวลาพิสูจน์ตัวเองให้คนที่ไม่เคยคิดจะเข้าใจ แต่พวกเขาเลือกที่จะใช้พลังของตัวเอง ไปกับสิ่งที่ทำให้ชีวิตของพวกเขาดีขึ้น พวกเขาไม่ยึดติดกับคำพูดของคนที่ไม่สำคัญ เพราะพวกเขารู้ว่า เสียงของตัวเองสำคัญที่สุด พวกเขาไม่ต้องการคำชื่นชมจากภายนอก เพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองมีค่า เพราะพวกเขามีความมั่นคงจากข้างใน และเมื่อไหร่ที่ต้องเผชิญกับความผิดหวัง พวกเขาไม่ปล่อยให้มันทำลายความหวังของตัวเอง แต่พวกเขาใช้มันเป็นบทเรียน เพื่อก้าวไปข้างหน้าให้แข็งแกร่งกว่าเดิม พวกเขาเข้าใจว่า ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันกับใคร แต่เป็นการพัฒนาและเติบโตไปในแบบของตัวเอง พวกเขาไม่สนใจว่าใครจะวิ่งเร็วกว่า หรือไปถึงเส้นชัยก่อน เพราะพวกเขารู้ว่า ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง และเป้าหมายของพวกเขา ไม่ใช่การเป็นเหมือนใคร แต่คือการเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด คนที่มี อี คิว สูง ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร พวกเขารู้ว่าเส้นทางของแต่ละคนไม่เหมือนกัน และความสำเร็จของคนอื่น ไม่ได้หมายความว่าพวกเขากำลังล้มเหลว พวกเขาไม่อิจฉาความสำเร็จของใคร แต่เลือกที่จะเรียนรู้จากมัน พวกเขาไม่ใช้เวลาหมดไปกับการมองว่าคนอื่นอยู่จุดไหน แต่ใช้เวลาพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในแบบของตัวเอง พวกเขาเข้าใจว่า ความสุขไม่ได้มาจากการมีมากกว่าคนอื่น แต่มาจากการรู้สึกพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมี พวกเขาไม่ให้สถานะหรือวัตถุภายนอก มากำหนดคุณค่าของตัวเอง พวกเขาไม่ต้องมีรถแพง หรือบ้านหลังใหญ่ เพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองมีคุณค่า เพราะพวกเขารู้ว่า สิ่งที่แท้จริงอยู่ข้างใน ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นมองเห็นจากภายนอก พวกเขาใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย แต่ไม่ให้เป้าหมายมาทำลายความสุขของปัจจุบัน พวกเขารู้ว่า การไล่ตามความสำเร็จ ไม่ควรแลกมากับสุขภาพ หรือความสัมพันธ์ที่สำคัญในชีวิต พวกเขารู้ว่า ความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การไปถึงจุดหมาย แต่คือการมีความสุขระหว่างทาง พวกเขาเข้าใจว่า ไม่มีอะไรในโลกนี้อยู่กับเราตลอดไป ทุกอย่างมีขึ้นและลง และพวกเขาพร้อมที่จะปรับตัวกับทุกการเปลี่ยนแปลง พวกเขาไม่กลัวความล้มเหลว แต่ใช้มันเป็นเชื้อเพลิง เพื่อทำให้ตัวเองดีขึ้น พวกเขารู้ว่า ไม่มีใครที่ไม่เคยผิดพลาด แต่คนที่ฉลาดทางอารมณ์ จะไม่จมอยู่กับมัน พวกเขาเรียนรู้จากอดีต แต่ไม่ยอมให้มันมาฉุดรั้งปัจจุบัน พวกเขารู้ว่า ชีวิตไม่ได้เกี่ยวกับการมีทุกอย่างที่ต้องการ แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะรักและใช้ในสิ่งที่มีอยู่ให้ดีที่สุด คนที่มี อี คิว สูง ไม่ปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบเป็นตัวกำหนดอนาคตของพวกเขา พวกเขารู้ว่า ความรู้สึกเป็นเพียงคลื่นที่พัดผ่านมา และไม่นานมันก็จะจางหายไป พวกเขาไม่ตัดสินใจในช่วงที่อารมณ์พุ่งสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความเสียใจ หรือแม้แต่ความตื่นเต้น พวกเขารู้ว่า การรอให้ใจเย็นก่อนตัดสินใจ ช่วยให้พวกเขาเลือกทางที่ดีที่สุดได้เสมอ พวกเขาไม่ใช่คนที่เก็บความรู้สึกไว้จนล้น แต่พวกเขาเลือกวิธีจัดการมันอย่างมีสติ บางครั้งพวกเขาพูด บางครั้งพวกเขาเลือกที่จะเงียบ และบางครั้งพวกเขาเลือกที่จะเดินออกมา พวกเขาเข้าใจว่า ไม่ใช่ทุกการต่อสู้ที่ควรจะสู้อย่างเอาเป็นเอาตาย พวกเขาเลือกสงบจิตใจ มากกว่าการเอาชนะในเรื่องที่ไม่มีความหมาย พวกเขาไม่เสียเวลาหมดไปกับความขุ่นเคือง แต่ใช้พลังของตัวเอง กับสิ่งที่ทำให้ชีวิตก้าวหน้า พวกเขารู้ว่า การปล่อยวาง ไม่ได้แปลว่าพวกเขายอมแพ้ แต่มันหมายถึง พวกเขาฉลาดพอที่จะรู้ว่า อะไรควรค่าแก่การเก็บไว้ และอะไรควรค่าแก่การปล่อยไป พวกเขาไม่แบกอดีตไว้กับตัว เพราะพวกเขาเข้าใจว่า การกอดอดีตไว้แน่นเกินไป มีแต่จะทำให้ตัวเองติดอยู่กับที่ พวกเขาเลือกที่จะเดินต่อไปข้างหน้า แม้จะยังมีแผลจากเรื่องที่ผ่านมา พวกเขาไม่ได้มองว่าชีวิตต้องสมบูรณ์แบบ แต่พวกเขาเลือกที่จะเติบโตจากทุกสิ่งที่เจอ พวกเขาไม่ให้ความล้มเหลว มานิยามคุณค่าของตัวเอง แต่พวกเขาใช้มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม คนที่มี อี คิว สูง เข้าใจว่าอารมณ์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไป แต่การตัดสินใจที่เกิดจากอารมณ์ อาจส่งผลต่อชีวิตไปตลอด พวกเขาไม่ใช่คนที่ปล่อยให้อารมณ์ครอบงำ แต่พวกเขารู้จักฟังอารมณ์ของตัวเอง และใช้มันเป็นข้อมูล ไม่ใช่เป็นคำสั่งให้ทำตามทันที พวกเขาเข้าใจว่า ไม่ใช่ทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้นจะสะท้อนความจริงเสมอไป บางครั้งความกลัว ไม่ได้หมายความว่าเราควรถอย แต่หมายความว่าเรากำลังจะก้าวออกจากเขตปลอดภัยของตัวเอง พวกเขาไม่ให้ความคิดลบ มากำหนดการกระทำของตัวเอง แต่พวกเขาเลือกที่จะมองหาเหตุผลเบื้องหลังอารมณ์เหล่านั้น และจัดการมันอย่างมีสติ พวกเขาไม่รีบสรุปว่าใครดีหรือร้าย เพียงเพราะพวกเขารู้สึกแบบนั้นในช่วงเวลาหนึ่ง แต่พวกเขาให้เวลาตัวเอง ในการทำความเข้าใจสถานการณ์ให้มากขึ้น พวกเขาไม่ปล่อยให้ความคาดหวังของคนอื่น มากำหนดทางเดินของตัวเอง แต่พวกเขารู้ว่า พวกเขามีสิทธิ์เลือกชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ พวกเขาไม่วิ่งไล่ตามความสมบูรณ์แบบ แต่พวกเขามุ่งมั่นพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน พวกเขาไม่เสียเวลาหมดไปกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แต่พวกเขาให้พลังกับสิ่งที่อยู่ในมือของพวกเขา พวกเขาไม่ปล่อยให้คำพูดของคนอื่น มากำหนดความสุขของตัวเอง แต่พวกเขารู้ว่า ความสุขที่แท้จริง ต้องมาจากข้างในไม่ใช่จากคำยืนยันของใคร พวกเขาเข้าใจว่า ชีวิตไม่ใช่เรื่องของการทำให้ทุกอย่างถูกต้องเสมอไป แต่เป็นเรื่องของการยอมรับ และเติบโตจากทุกสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขาเลือกที่จะมองเห็นคุณค่าในทุกบทเรียน แม้กระทั่งบทเรียนที่เจ็บปวดที่สุด พวกเขาไม่ถามว่าทำไมสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉัน แต่พวกเขาถามว่า ฉันจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้าง เพราะพวกเขารู้ว่า ชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราพบเจอกับอะไร แต่มันขึ้นอยู่กับว่า เราตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้นอย่างไร คนที่มี อี คิว สูง เข้าใจว่าชีวิตไม่ใช่เรื่องของการควบคุมทุกอย่างให้เป็นไปตามใจต้องการ แต่เป็นเรื่องของการปรับตัวกับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยไม่ปล่อยให้มันทำลายความสงบภายใน พวกเขาไม่ใช่คนที่หวังให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนเสมอไป แต่พวกเขาเตรียมใจไว้แล้วว่า บางครั้งสิ่งที่ไม่คาดคิดก็อาจเกิดขึ้นได้ พวกเขาไม่จมอยู่กับอดีต แต่พวกเขาเรียนรู้จากมัน พวกเขาไม่ปล่อยให้ความผิดพลาดครั้งหนึ่ง มากำหนดว่าพวกเขาจะต้องล้มเหลวตลอดไป พวกเขาเข้าใจว่า ความล้มเหลวไม่ใช่บทสรุปของชีวิต แต่มันคือส่วนหนึ่งของเส้นทางที่นำไปสู่ความสำเร็จ พวกเขาไม่ใช่คนที่มองโลกในแง่ร้าย แต่พวกเขาไม่หลอกตัวเองว่าโลกนี้สวยงามไปทุกอย่าง พวกเขาเผชิญความจริง แต่เลือกมองหาหนทางแก้ไข แทนที่จะปล่อยให้ปัญหาครอบงำพวกเขา พวกเขาไม่เสียเวลาโทษโชคชะตา แต่พวกเขาเลือกที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองสามารถควบคุมได้ พวกเขารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และคนที่แข็งแกร่ง ไม่ใช่คนที่ยืนหยัดอย่างไม่เปลี่ยนแปลง แต่เป็นคนที่สามารถปรับตัวได้ในทุกสถานการณ์ พวกเขาไม่ยึดติดกับอดีต ไม่กลัวอนาคต แต่พวกเขาให้ความสำคัญกับปัจจุบัน พวกเขาเข้าใจว่าทุกช่วงเวลามีค่า และทุกสิ่งที่พวกเขาทำในวันนี้ จะเป็นตัวกำหนดชีวิตของพวกเขาในวันข้างหน้า พวกเขาไม่รอให้โอกาสมาหา แต่พวกเขาลงมือสร้างโอกาสของตัวเอง พวกเขาไม่เสียเวลาเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับใคร เพราะพวกเขารู้ว่า แต่ละคนมีเส้นทางที่แตกต่างกัน พวกเขาไม่สนใจว่าใครจะคิดยังไงกับพวกเขา แต่พวกเขาให้ความสำคัญกับการเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุด พวกเขาไม่ต้องการเสียงปรบมือจากใคร เพราะพวกเขารู้ว่า ความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ได้วัดจากสายตาคนอื่น แต่วัดจากความรู้สึกภายในของตัวเอง คนที่มี อี คิว สูง เข้าใจว่าความสุขไม่ได้มาจากสิ่งที่อยู่รอบตัว แต่มาจากวิธีที่พวกเขามองโลกและตอบสนองต่อมัน พวกเขาไม่รอให้บางสิ่งเกิดขึ้นก่อน ถึงจะรู้สึกว่าตัวเองมีความสุข พวกเขาไม่คิดว่า ฉันจะมีความสุขก็ต่อเมื่อ แต่พวกเขารู้ว่า ความสุขคือสิ่งที่พวกเขาสร้างได้จากภายใน พวกเขาไม่ปล่อยให้ความรู้สึกของตัวเอง ขึ้นอยู่กับการกระทำของคนอื่น เพราะพวกเขาเข้าใจว่า ไม่มีใครสามารถควบคุมการกระทำของผู้อื่นได้ พวกเขาไม่ยึดติดกับความสมบูรณ์แบบ แต่พวกเขามองว่าทุกอย่างสามารถพัฒนาได้ พวกเขารู้ว่า ชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่ต้องมีความหมาย พวกเขาไม่ใช้ชีวิตเพียงเพราะต้องทำ แต่พวกเขาใช้ชีวิตเพราะพวกเขาเลือกเอง พวกเขาไม่เสียเวลาคร่ำครวญกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่พวกเขาใช้พลังงานของตัวเอง กับสิ่งที่พวกเขาควบคุมได้ พวกเขาไม่พยายามเป็นที่ยอมรับของทุกคน แต่พวกเขามีความสุขกับตัวเอง โดยไม่ต้องรอให้ใครมายืนยัน พวกเขาไม่ยึดติดกับความคิดเดิมๆ แต่พวกเขาเปิดใจรับฟัง และพร้อมที่จะเรียนรู้จากทุกสถานการณ์ พวกเขาไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง แต่พวกเขาเตรียมพร้อมสำหรับมัน เพราะพวกเขารู้ว่า ชีวิตไม่เคยหยุดนิ่ง พวกเขาไม่ใช้พลังไปกับเรื่องเล็กน้อย แต่พวกเขาให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีผลต่อชีวิตของพวกเขาจริงๆ พวกเขาไม่เก็บทุกอย่างไว้กับตัวเอง แต่พวกเขารู้ว่า เมื่อไหร่ควรพูด และเมื่อไหร่ควรเงียบ พวกเขาไม่ปล่อยให้เสียงของโลกภายนอก กลบเสียงของหัวใจตัวเอง พวกเขาไม่วิ่งตามความสำเร็จที่สังคมกำหนด แต่พวกเขากำหนดความหมายของความสำเร็จด้วยตัวเอง พวกเขาเข้าใจว่า ชีวิตที่แท้จริง ไม่ใช่การไขว่คว้าทุกอย่าง แต่เป็นการเลือกสิ่งที่มีค่ากับตัวเองจริงๆ คนที่มี อี คิว สูง เข้าใจว่าการมีชีวิตที่ดี ไม่ใช่การมีทุกอย่างที่ต้องการ แต่เป็นการรู้ว่าควรให้คุณค่ากับอะไรจริงๆ พวกเขาไม่วิ่งไล่ตามทุกสิ่ง เพียงเพราะสังคมบอกว่ามันสำคัญ แต่พวกเขาเลือกเฉพาะสิ่งที่มีความหมายต่อหัวใจของพวกเขา พวกเขาไม่ใช้ชีวิตเพื่อให้คนอื่นประทับใจ แต่พวกเขาใช้ชีวิตเพื่อให้ตัวเองมีความสุข และรู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่พวกเขาเป็น พวกเขาไม่เสียเวลาไปกับการพยายามเปลี่ยนแปลงคนที่ไม่อยากเปลี่ยน แต่พวกเขาเลือกที่จะอยู่กับคนที่เข้าใจ และส่งเสริมให้พวกเขาเป็นตัวเองที่ดีที่สุด พวกเขาไม่รอให้โอกาสมาเคาะประตู แต่พวกเขาสร้างโอกาสให้ตัวเอง พวกเขารู้ว่าไม่มีความฝันไหนเป็นไปไม่ได้ ถ้าพวกเขาพยายามอย่างถูกวิธี พวกเขาไม่ท้อแท้เมื่อเผชิญกับอุปสรรค แต่พวกเขาใช้มันเป็นบันได เพื่อก้าวไปสู่จุดที่สูงขึ้น พวกเขาไม่กลัวความผิดพลาด แต่พวกเขาเรียนรู้จากมัน และใช้มันเป็นบทเรียน เพื่อทำให้ตัวเองแข็งแกร่งกว่าเดิม พวกเขาไม่ใช้เวลาหมดไปกับการมองหาเหตุผลว่าทำไมฉันถึงล้มเหลว แต่พวกเขามองหาแนวทางว่า ฉันจะทำให้ดีขึ้นได้อย่างไร พวกเขาไม่ยอมให้ตัวเองติดอยู่กับอดีต ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือความล้มเหลว แต่พวกเขาใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน และมุ่งมั่นกับอนาคตที่พวกเขาสร้างขึ้นด้วยตัวเอง พวกเขาไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร แต่พวกเขาเปรียบเทียบตัวเองในวันนี้ กับตัวเองเมื่อวาน พวกเขาไม่พยายามเป็นเหมือนใคร แต่พวกเขาพยายามเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด พวกเขาเข้าใจว่า ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่พวกเขามี แต่ขึ้นอยู่กับวิธีที่พวกเขามองโลก พวกเขาไม่รอให้วันพรุ่งนี้ดีกว่า แต่พวกเขาเลือกที่จะทำให้วันนี้ดีที่สุด เพราะพวกเขารู้ว่า ทุกช่วงเวลามีค่าเกินกว่าที่จะปล่อยให้มันผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์